สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ปัญญาก็กำลังเดินพาเดินทัวร์นะฮะ ทัวร์ห้องพัก ที่นี่ก็คือหน่วยงานสนามบินเถาหยวนนะครับ ได้ยินว่ากำลังจะมีคนเดินทางเข้ามาใหม่ นั่นก็คือที่นี่แหละ เดี๋ยวปัญญาจะถ่ายให้ดูรอบๆนะ เผื่อคนที่กำลังเดินทางมาจะได้ดูแบบเป็นแนวทางไงว่า ที่นี่เขาอยู่กันแบบไหนนะครับ ห้องพักสะอาดสะอ้านแล้วก็ห้องหนึ่งอยู่แปดคน ห้องหนึ่งอยู่แปดคนนะฮะ
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ ตอนนี้ก็เขาก็กินข้าวกัน ก็คือกับข้าววันนี้นะคะมี มีแกง เออเขาเรียกว่าผัดถั่วอร่อย อันนี้อร่อย ว่ามีอะไรขาย แล้วก็มีปลาจาระเม็ดทอดนะฮะ แล้วก็ แล้วก็มีแกงส้ม ตอนนี้มีคนหน่อยกำลังมานะ เห็นบริษัท Big One กับ วี ไอ เอส เขารับสมัครสนามบินเถาหยวนเยอะมาก
อย่าให้มันอย่าให้เขามาดิมาแม่
โอ้จะมานี่เลย
ไม่มาก็ดี เดี๋ยวฟาดเข้าป่าแล้วกูรำคาญ
มาสมัครไว้
โซนนี้ก็เป็นโซนห้องครัวเดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันด้านในก็เป็นวันหยุด
ชอบหา ชอบหาเบิดเข้ม
นี่ก็คือวันหยุดนะคะ ก็นั่งแบบว่านั่งชิลๆกัน บางคนก็ทำงานเพิ่งกลับมาได้ โอ ที แต่ว่าต้องบอกว่าคนที่ทำ โอ ที มีไม่ค่อยเยอะหรอก วันเสาร์จะมีมีเยอะหน่อย แต่ว่าอาทิตย์ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถามว่ามีโอทุกอาทิตย์ไหมก็มีทุกอาทิตย์แต่ว่าไม่ค่อยเยอะ <coughs> นี่คุณดูนะ นี่คือตารางคนทำโอวันนี้ ไม่ใช่วันนี้สิ วันนี้วันที่สองใช่ไหม วันที่สองมีอันนี้ มีโซนนี้ โซนนี้ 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 คือวันเสาร์เยอะแต่ว่าพรุ่งนี้จะมีแค่ไม่กี่คนนิดเดียว อันนี้ของพรุ่งนี้ เอ็ม บี พี ถ้าใครคาดหวังว่าจะได้หักรับแล้วเหลือสามหมื่นไม่ไม่ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ ต้องบอกกันเลย แต่ว่าได้สองหมื่นอ่ะ ได้แน่นอนหักลบแล้วอะแล้วคนที่เข้ามาใหม่ก็จะได้อยู่ชั้นสองเดี๋ยวจะพาไปดูชั้นสองแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นบน อันนี้ก็เป็นชั้นสองนะครับ นี่ ฝั่งนี้ทั้งแถบเลยยาวไปนู่นก็คือจะเป็นของคนมาใหม่นะครับเฮ้ยมีของมาขายนี่ แล้วเขาก็จะมีของมาขายแบบนี้ ไม่ต้องกลัวว่าจะอดนะฮะเหนื่อย แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นรถเอ่อรถทัวร์สำหรับส่งพนักงานไปทำงานนะฮะ แนะนำให้เตรียมความพร้อมร่างกายคือ มันร้อนมันร้อนมากๆนะฮะหน้างาน ให้คุณทนความร้อนให้ได้ โอ้ยเหนื่อย โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็เป็นมินิรีวิวนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย